สวัสดีครับกิจกรรมความเพียรครั้งที่4.1 <c oughs> บัดนี้เป็นครั้งที่4ตรงกับวันที่13เดือนพฤศจิกายนพศสอ6พข้า้าพระเจ้านายชัดชัยลิมตะกุลวงชัย ขอเป็นวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบ,บูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระคำปฏิเตระเจ้าองค์หลวงปู่สมเด็จรลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีของเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตัครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวเทวดา สามัญตาจักกาวาเรสุอัตลาขัดฉันตุเทวตาธรรมมันสัตธรรมังมุนิลาชาัสสุนันตุสังคมโมกขังสังเคกาเมจารุปเปศิริสเคพรัตเตจันตะลิเขวิมาเนทีเปพระเตจะคาเมตารุวะนะคาคาเฮเนเคหะวัตถุมาหินเขตไตภูมเมจาวันตุเทวา ชาลัทาลิสาเมยกขะทันทันทัพะนาคา,าติดทันตาสันติเกยังมูนีวระวะวะจันนังสาธทโวเมสุนันตุธรรมมาส,สวนากาโรอายมพะทันตาธรรมมาส,สวนากาโรอายมพะทันตาธรรมมาส,สวนาการโออายมพะทันตา บทสวดนมำพการเศรษิคาถานโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสมัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสมัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสมัมพุทธัสสะบทสวดสัจจกิริยาคาถานาทีเมสารานังอันหังอัญง,งพุทโธเมสรนานังวรัง เอเตนะสัจจวะวเชนะโสติเมโหนโสติเมโฮนตุสปัฏฐานทิเมสารานังอัญยังธรรมโมนะธรรมธรรมโมเมสารานังวรังเอเตนะสัจจวะวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัทิเมสารานังอัญยังสังโฆเมสารานังวรังเอเตนะสังจวะวเชนะโสติเมโหนตุสัพพทาน บทสวดมหาการุณิโกนาโถต,ติอาทิกาคาถามหาการุณิโกอนาโถอัจยสัพพานิจังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพนิมุตตมังเอเตนะสัจวเชนะมาห้วนตุสภพพุปปัตถามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพันปัตโตสัพโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจวเชนะมาหวนตุสัพพุปัตโทมาหากาโรนิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินังปูเรตวาปารมีสัพพัปัตโตสัมโพธิมุตตามังเอเตนะสัจจวเชนะมาหวนตุสัพพุปัตโท ปัวาบทสวดมหาสมัยยสุเอวามเมสุตังเอกังสมยังพระควาสักเกสุวิหารติกปิระวัตุสมิงมหาวนเนงมาตาวิขุสังเคนาสัจทิงปัญจมัเตเเติพิกุสังเตหิสัเพเ,เห เทวะอระหันเตหิสาธทะทัสหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยภุมิเยนัสันติปาติตาโหติพระคาวันตังทัสานายะพิคุสังคัจักอาทะโขจกตุน,นังสุทธาวาสากามิกานังเทวานังเอตทะทโหสิจัอายังโขพระควาสาเกสุวิหรารติกับปิละวัตถุสนิงมหาวเน มหาตาพิขูสังเคนะสัจทิปัญจามาเตหิพิขุสังเฮติสพเพเหวะอรหันเตหิสหายิจะโรกะทาตุหิเทวตาเยปุญเยนะสันติปาติตาโหติภะควันตังทัศนายาพิขุสังขจัายันนุนนะมยามปีเยนะภะควาเตนุปา สักกะเมือเมอยามะอุปสังกะมิตวาภคะวะโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอาทาโขตาเทวตาเสยยาทาปิลมาภราวาปาริโสสัมมันชิตาวาพาหังภาษาเลยยะภาษาลิตังวาพาทังสัมมิเชยยาเอวะเมวะสุทธาเวเสสุ เทเวสุอนตละลหิตาพตระควโตปุระโตปาตุหะระหะสุอะทโคตาเทวตาพระควันตังอภิวาเทตาวาอตเอกะมันตังอัถังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกะเทวตาพระควะโตสันติเกอ,อิมังคาถังอภา,าสิมหาสมายโย ภาวะนัสเิงเทวะกายาสมาคตาอาคะตังหาอิมังธรรมะสมยังทักิตตาเยวะอัปปร,ราชิตะสังคติอะทะโขอ,อัปร,ราเทวตาพระวโตสันติเจอิมังคาถังอาภาสิตัตะระพิขโวสมาทังหาสุงจิตตังอัตโน ปชุกะมาก,กังสุสระทีวะเนตานิขะเฮตวาอินทรียะนิลัคขานติปฏิตาติอัทโขอ,อัปปราเทวตาพคะวัโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิเชตวาคีลังเผเชวตวาปาลีขังอินทะคีลังโอโอหักจไมัเมชาเตะจะรันติสุทาวิมมะลา จักสุเมตาสุทันตาสุสุสุสูสสนาคติอัทโขอัป,ปราเทวตาภควาโตสังติเจอิมังคาถังอาาสิเยเกจิพุทธังสานังคาตาเสน,นาเตคมิสติอาป,าย,ปายาภูมิปหายปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปุริปุเรสสันติติ อาทโคภะคะวาพิขูอมันเตติเยปุญเยนะพ,พิขเวทัสสุโลกาทาัสทาตูสุเทวตาสันนิปติตาหตุตถาคตังทัสสานยาพิขูสังกะจะเยปิเตพ,พิขเวอะเหสุอัตติตะมัทนานัารหันโตสัมมาสัมพุทธ,ธเตสัมปิภะคะวันตานังเอตะประมา เยวะเทวตาสันิปะติตาอาเหสุเยยยะทาปิไมหังเอตระหิเยปิเตพิขเวพวิสันติอนาคตมาทานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพระวันตานังเอตะปะมาเยวะเทวตาสันนิปาติตาภวิสันติเยยยะทาปิไมหังเอตระหิอาจิขิสามิพิขเวเทวกายานัง นาม,ามิจิตะยิสมิงพิกเวเทวกายานังนามามิเทศิษสามิพิกเวเทวกายานังนาม,ามิตังสุนาถาทาสาธุก,กังมณสิกาโรธาภาศิสามิติเทวันเทวันเพตาติโขเทพิกูภควโตปจัจสจโสสูภควา าพพวาเอตะทะโวจรสิโลกะมนุสกัสสมิยาถาภุมมาตะตะทะัสิตาเยสิตาคิลิกัดพลังไปหิตตตาสมาหิตาปุถุสิหาวาสัตลีนาโลมโลมะหังสาพิสัมพุโมโอทาตามะนัสาสุทธาวิปัสสนามานาวิลา พิญโยปัญจา,จาสะจัสเตยัตวาวเนกาปิละปัทเวตโตอมันตยิสัทธาสะวะเกสารณนีลเตเทวกายาอภิกันตาเตวินาทะนาทะพิขโวเตจะอมอาตับปะมะการุง สุตวาพุทธ,ธะสาสนังเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสยานะคาสานะอัปเปตเกสัตมัทคุงสหัสสังอาทะสันตะล,ลสันตลิงสตังเอเตสหัสานังอมนุสานะมัทคุงอัปเปเตนันทะมัทคุงทิกษาสัพพาพุทธาอาหุ ตันจะสพังอภัญญายะพระภววานะทักุมาตโตอมันตายิสัทธาสาวเกศสารเนลาเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเยโวหากิตะยิสมิคิราหิอนุตปุสภะโสสัตสหัสา,า,สายะาวะยัขาภุมมา กปีระวัวาอิทิมันโตชุติมันโตวันลวันโตยาสัสสีโนมทมานาอภิการมงพิกูนังสมิติงวันังชาสาหัสาเหมะวตาอยากขานานตวัดนิโนอินทิปันโตชุติมันโตวันลวันโตยาสัสสีโนโมทมานาอภิการมงพิกูนังสมิติงวันังสาตาคีลาติสะติละติสาหาสา ยักขานาัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกามงพิขูนังสมิติงวันังอิเจเจโลระสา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 ยยักขานาัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสินโนโมทามานาอภิกามงพิขูนังสมิติงวันังเวสามิตาปัจจสตายักขานาัตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทามนาอภิกามงพิขูนังสิมิติงวนานังกุมพิโรราชากฮิโตปิโกเวปุลัสสัสสัสสานิเวสนงังพิโนโยนางสตาสหอัังยาขานาังปุริปุยลุปาสติกุมพิโรราชฆะฮิโกสโปาาสปาซสมิติงวนานัง ปุริมัญจะทิสังราชาตถาละทโผปสาสติคันทพานังอธิปติมหาราชายัสสิโสปุติปุตตาปิตัสสังพระหวอินทนามาพระมหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสเโนมทมมนาอภิกามุพิขูนังสินิติมุนังทักขีนาจะทิสังราชา วิรูโหสัพป,ปะสะสะส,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 ะสะติกุมพันธานังอธิตปฏิมหาราชายาส,สสีโสปุตตาปิตัสสะพะาวโวอิทะนามามหาพลาอิทิมันโตชุติมันโตว,นวันลวันโตยาสสีโนโมทามานานอภิการมุภิพิขูนังุนิตตินันัา ปฉิมันจากที่สังราชาวิรูปขั้วภาษาสตินาคานังอาทิตปฏิมหาราชายาสัสีโสปุตตาปิตัสสะภะคะวอินทานามาม,ามหภาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันลวันนุยาสัสโนโมทามานาอภิกรมุงพิโูนังสงนิติวันังอุตตะลางจากที่สังราชากุเวโรปตับสาสติยะขานังอธิปติป มหาราชายาสสิโสปุตตาปีตัสสะพะคะโวยินทานามามาหภาภราอิทิมโตชุติมโตวันละว,วันโตยาสสีนอมมทธา,านาอภิกามงพิขูนังสมิติงวนันังปุริมาทิสังตถาลัทโธทักขิเนยยวิรูระหโกปจชิมเมนะวิรูปรโขกุเวโรอุตตลังทิสังจัตตาโลเมมหาราชาสม,มันตาจัตุโล ทิสาันทันและมานาทาทังสุวเนปิกาปิละวัทเวเตสังมายาวิโนทาสาอาภูวันจานิกาทาสามายากุมเพทุบเบเพนทุวกวิภูจาวิภูโตสหัจันทโนกานเมเศโทจาก,กนนินุมันทุนิมันทุจกปนาโทโอปะมนโยจากเทววสุโตจะมาตลิก จิตตะเสนาจากคันโพจัตโพนโรราชาชโนสะโพอาคูพันจัสิขโขเจวาติมพารูสุริยวัชาสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทพ,พาสหาชา,าชราชุพิ โมทมานาอภิกามมงพิขุนัมสมิตติงวันังอาถาคูสัพภาษานาคาเวสาลาสหตัตจัสกากัมพัตรัสตลายาคูอายาคาสหยาติพิยามุนาตัทธะรัฐาจาอาคูนาคายาสัสสีนโนเอราวันโนมหานาโคโศปาคาสัสสมิตติงวันัง เยนาคราชาสหาัสสาหารันติทิพาทิชาปักปักทิวิสุทธาจักขูเวยาเวหายาสาเตวณามชาชัปัตาจิตตาสุปนาอิติเสสังนามังอภัยยันตาตถานาคราชานัมาศิสุปันตะโตเขมามากาสิพุโทโธสันหาหิวาจาหิอุปาวันหะยันโตยันตา นาคาสุปันาสารณะมะกังสุเพกทังชิตาวชิระหัตเทนะสามุทังอสุราสิตาภะคโรวสัสวั์เสเตอิทิมันโตยะาสสาีโนกาละกัญชามหาพิสมาอาสุราธานะเวขาาเวปะชิตาจุจิตาจาักปหาราโทนโมจีสหัสาตันจักปริปุญตาตัง สัพเเวโลจะนมามานะมะกาสัญญาสัญในหิตวายพลังเสนังลาหุพันธมุปาขมุงสัมมโยธานิปันธันตังพัันตังพัันเตพิขูนังสมิติงวานังอาโปจะเทวาปัทวีจเตโจวายโย ตถาคมุงวารุณาวารุณาเทวาโสโมยะโสโมจะยัสทะยัสสาสหเมตากรุณาตายโกมิกาอาคูเทวายัสสิโนสัเสเตทัาทัศทากายาสัเพนานัตะวันนิโมอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทัมนาอภิกามุพิขคนางสิเมติงวันัง เวนทูเจเวทาสหะลีจะอาสมาจาทุเวย,ะ,ยะมาจันทสุภา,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 านิสาเทวาจันทมาคูปุรักคิตาสุริยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักคตานขัตตาณิปุรักคิตวาอาคูมันทวรหอากาวสูนันวสาโวเศโทส,โ,สโกปาคาปรินทาถะ,ทะ ทัเสเติทัศตา,ากายาสัพสัพเพนานัตตะวันนินโนอินต,ติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยะสสีโมโมทามานาอภิกามุูลพิขุนันสมิติงวันนั้นอาถาคูสหภูเทวาชรามาคขิสิกขาลิวะอริทักะอริทักกะจะโรชาจะอุม,มา ุภะนิสภานิสีโนวารุณาสหธรรมาจะอัจจุตาจะอาเนชกาสุเรยาสุริจาอาคูอาคูวัสวะเนสิโนทัสเตทัศสัตากายาสักเพนานาตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันมากวันโตยะสาสีโนโมทัมานาอภิการมงพิขูนังสมิติิงมะนัง สมานามหาสมานามานุษา์มนุษย์สุดตมากิทธาปาทูสิกาอาคูอาคูมโนปาสูสิกาอาถาคูหารโยวเทวาเยจาโลหิตาวสิกโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสสิโนปเสเต,ตทัสกาทัสธากายาสัพเพ นานตะวันนิโนอ,อีทุมันโตชุติมันโตว,วันนะว,วันโตยะสวัสิโนโมุขมานาอภิกามมงพิขูนังชนิติงวันางสุกากากรัมหาอารุณาอาคูเวคานาสารสหโอทาตันไคหานปามโมขาอาคูเทวาวจักคณาสธามตาหารักชามิสกายาสัตสิโน คณะยังอาคาปาชุนโนโยโยทิสาอภิวัตสติเสเตรทศทากายาสัพเพนานัตวันนินมอติมันโตชุติมันโตวันนวันโตโยสัสสีโนโมุทามานาอภิกามูพี่ขูนังสมิติงวันังเขมิยาตูสิตายามากัทากายาสัสสีนสัมพิตรสมพิตรกา ลามาเศธาโชตินามาจักอสะมะอัศวาน,นิมมานรรติโนอาคูอาถาคูปรนิม,มิตาทเสเตทัสทะกายาสเพนานัตตะวันนินโนอิทิมโตชุติมันโตวันนวันโตยาาัสสิโนโมทามานอาอภิกามุงพิขูนังสิมิติงวันัง